สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ ช่องครูพันธุ์ ตุลากัน ตอนนี้ตอนเย็นนะคะ ที่บ้านพระครูครูพันธุ์ไปซื้อข้าวโพดมาสามสามมัดนะคะพี่น้องเนี่ยแล้วก็มาฝานจะทำกะทิข้าวโพดเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมี น้ำกะทิคุมพันใส่เกลือไปนิ้วหยิบแล้ว แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ อ่ะมาเบิ้งกันเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแก๊สแล้ว
เปิดยัง
เปิดแล้วบิดหัวเลย
อีกแล้ว โอเค โอเคค่ะ นี่ค่ะ ตั้งกระทะ โอ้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 ผิดพลาดทางเทคนิค ขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ความผิดพลาดอุบัติเหตุ นิดหน่อยค่ะพี่น้อง โอเคค่ะเรียบร้อย อันนี้คือน้ำกะทิคุณพันจะใส่ไอ้เกลือนิดนึงแล้วค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะไม่ต้องรีรอ เพราะว่าเราทำเวลา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอเดือด พอเดือดก็กินได้เลย นี่ค่ะ กะทิ กะทิสองขวดด้วยค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ก็ต้องเสียดาย แล้วจะมันๆอร่อย เอา
อืม
โอเค ใส่หมดแล้ว อันนี้คือน้ำกะทิ น้ำล้างขวดกะทิ น้ำล้างขวดกะทิด้วยค่ะพี่น้องคุ้มพันที่ ประหยัด ล้างขวดกะทิด้วยเลย ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะพี่น้อง หวานโพดบ่เนาะ พี่เดชชอบหวานไหม
อืม
ไม่ใช่ไหม ใส่สองทัพพีก่อนเนาะ เผื่อมันหวานเกิน นี่ค่ะ น้ำกะทิคูมบันเติมน้ำนิดหน่อย เติมน้ำนิดนึง น้ำล้างขวดเลยค่ะนี่ค่ะ ปล่อยให้เดือด กะทิข้าวโพดเด้อค่ะพี่น้องของหวานมื้อนี้ กะทิข้าวโพด มีอาหารคาวแล้วก็มีอาหารหวาน กินของหวานนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ผมพันไปตลาดมาแล้วก็ ซื้อ ซื้อข้าวโพดมาสามมัด ไว้ให้เดือด เฮ็ดบ่ยากจากเม็ดเลยค่ะ ข้างในมีน้ำตาลไหม มีไหมนะข้างใน
ล้นล้น
วันนี้ได้น้ำตาลทรายแดง น้ำก็จะเป็นสีสีแดงนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ โอ้ น่ากินจังเลย น่ากิน น่ากิน แล้วกูมันได้ ทับช่องมาด้วย ขอถ้วยหน่อยขอถ้วยหน่อยใส่ได้ อ่ะ กะทิข้าวโพด วันนี้ครูพันมีลอดช่อง ลอดช่องมาถุงหนึ่ง สร้างให้มันเป็นสีสันสวยงามค่ะ ได้ลอดช่องมาถุงหนึ่ง สีสันก็น่าทานขึ้นมา ของหวานนี่ก็ต้อง อร่อยเนาะ ต้องหวานหน่อยนึง อันนี้ไม่เอาแล้วนะ เติมน้ำตาลอีกด้วยค่ะพี่น้อง มันยังไม่ค่อยหวานปานใด เติมน้ำตาลอีกสักหน่อย ให้หวานหวาน ถ้าของหวานไม่หวานก็ไม่เหมือนของหวานเนาะ เติมน้ำตาลสักหน่อย อันนี้คือ กะทิข้าวโพด แล้วก็ ใส่ลอดช่องนะคะพี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียวนี่ค่ะ ใส่สีสันให้สวยงาม หน้าที่หวานแล้วล่ะนี่ รอเดือดเด้อค่ะพี่น้อง รอเดือดก็สุกแล้วแหละอันนี้ทิ้งได้เลย โอ้ยครูพันคิดฮอดเอ ใบเตยเด้อค่ะคิดฮอดใบเตยอยู่บ้านเนาะใส่ใบเตยนี่คือที่หอมดีนี่ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูพันธุ์ ตุลากันนะคะที่ถ่ายวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะเด้อ เมื่อกี้ก็ทำน้ำพริกกะปิเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทอด ทอดไอ้ ไข่ ทอดไอ้ผักกันจองพี่น้องครูพันธุ์ประยุกต์บูรณาการนำผักกันจองชุบไข่ทอดแทนชะอมชะอมไม่มีพอดีครูพันธุ์มีผักกันจองเป็นวัตถุดิบครูพันธุ์ก็ใส่เรียบร้อยค่ะ ถ้าเบิ่งนะคะพี่น้องเด้อแล้วก็จะมีน้ำพริกแล้วก็จะมีปลาทูทอด มีมะเขือ อันนี้ก็ทำของหวานกะทิข้าวโพดพอดีไปตลาดมาแล้วก็ซื้อข้าวโพดมาสามสามมัดพี่น้อง ก็เลยมาฝานฝานฝานแล้วก็ทำกะทิ คุริสกับมักด้วยค่ะกะทิข้าวโพด กะทิข้าวโพดเนี่ยให้มันเดือดสักหน่อยหนึ่ง เดือดแล้วก็จะ สุกแล้วแหละเพราะว่าข้าวโพดเขาก็ต้มมาสุกแล้ว น่าอร่อยค่ะวันนี้ก็น่าอร่อย ส่วนน้องแมววันนี้ก็ กินข้าวคลุกปลาทูทอด กินได้นิดเดียวขึ้นไปเล่น ขึ้นไปเล่นเขาก็น่าจะลงมาอีก ขึ้นไปเล่นชั้นบน วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นี่แหละเพราะว่าพื้นที่ก็จำกัด ไปชัยภูมินั่นแหละถึงจะมีพื้นที่เยอะ เสาร์อาทิตย์นี่ครูพันธุ์ไม่ได้กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ทำงาน ทำงานโรงเรียนด้วยเคลียร์งานด้วย ก็ เว้นอาทิตย์กลับเอาค่ะ แต่จริงก็อยากกลับไปหาคุณพ่ออยู่ แต่ก็ด้วยความจำเป็นเนาะแล้วก็ เคลียร์งานโรงเรียนด้วย แล้วก็ กลับบ้านมาแต่ละเทื่อก็เมื่อยอยู่ค่ะพี่น้องเมื่อย ฟื้น ฟื้นประมาณวันพุธเด้อค่ะ <laughs> เพราะว่าหิวนอนหลาย ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ถือว่าท่านให้เกียรติโคมพันธุ์มากเลยนะคะที่เข้ามาติดตามช่องโคมพันธุ์ ตุลากันนะคะขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะเดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว น้ำตาลก็ ละลายแล้ว แล้วก็ ข้าวโพดก็สุกแล้วค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ สุกแล้วค่ะ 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 เดือดแล้ว เดือดปุ๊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 ดแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ สุกแล้ว ต้มไหลกับพอดี คุณค่าทางอาหารจะหมดไปหมด ปิดไฟกันด้วยค่ะ เอ้าทำไมมันปิดไม่ได้ ปิดไฟ ก็เหมือนเดิม ของหวานก็สองถ้วยเหมือนเดิมค่ะพี่น้องเนี่ย ก็จะมี ก็จะมีสีแดงมาเพิ่ม เป็นลอดช่อง ซื้อลอดช่องมาเพิ่มสีสัน กะทิข้าวโพดใส่ลอดช่องพี่น้อง เราสามารถบูรณาการประยุกต์ได้หมดเลยค่ะพี่น้อง ได้หมดเลย แล้วข้าวโพดที่มาทำกะทิ ก็ซื้อกี่บาท มัดละยี่สิบบาท สองสามมัด สามมัด สามมัดห้าสิบบาท เขาลดให้สิบบาท นี่ค่ะ เสร็จแล้ว กะทิข้าวโพดใส่ลอดช่องโคมพัน หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ ครูฤทธิ์เขาก็จะชอบของหวานนี่ก็จะออกสีน้ำแดงนิดนึงก็คือหน้าใหม่ลอดช่องนะคะ สีลอดช่องออกแดงนิดนึง แต่วันนี้น้ำก็แดงอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้ ใช้น้ำตาลแดง อืม น้ำตาลแดง น้ำตาลที่ไม่ฟอกสี นี่ค่ะ กินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตอนเย็นน่ะ ตอนเย็นน่ะที่มีเวลาอยู่ เมื่อเช้าเนาะเว้ยเฝ้าว่าซั่นย่านว่าทันโรงเรียน น้ำแรงพอได้มีเวลานั่งกินข้าวอยู่ค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปทีนี้เราไปได้ ไปเข้าข้างในห้องเลยค่ะ อันนี้เห็นไหม เวลาถ่ายเห็นไหม เห็นไหมพี่
อืม
เวลาเราถ่ายเห็นไหมเนี่ย ของหวาน ช่อง อะไร เป็นอะไร อ๋อก็ปิดปิดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันไอคลิปหน้าแล้วค่ะเด้อคลิปกินข้าวแล้วค่ะเด้อ